บังกล้อง <laughs> แต่ดาราเขาจะออก
รุ่นวันธรรมนะคะ ก็ ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ได้ ปฏิบัติธรรมที่ <laughs> สมควรแก่ธรรมเหมือนกันค่ะ พยายามเช็คตัวเองทุกวัน เช้าสายบ่ายเย็นเราได้กี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ได้รับคำกล่าวของคุณอาจารย์ที่ เข้าคอร์สแล้วก็ท่านอาจารย์บอกว่าสำรวมวาจากี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็เลยไปทำเป็นสมุดทำมาได้ หลายเดือนแล้วค่ะ อันนี้ก็เช็คแต่ละเช็คจิตตัวเองว่าเราอยู่ในอารมณ์ไหนอะไรยังไงนะคะ อันนี้ก็ประเมินตัวเองทุกวัน ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาก็กลับไปเยี่ยมบ้านที่ร่มหลวง ก็คุยกับคุณรุ่งธรรมว่าเราก็ไม่ได้ห่วงอะไรนะคะ ก็ไม่มีใครอยู่ <laughs> กลางคืนก็จะมีเด็กที่ไปเช่าบ้านอยู่ข้างนอกก็ไปเปิดไฟให้ ข้าวของก็ไม่เสียหายอะไร ก็อันนี้ก็ถือว่าเราก็ได้วางตรงนั้นไปอย่างหนึ่งแล้วค่ะ ที่บ้านก็ไม่ได้ห่วง อาวรณ์อะไรมากมายนะคะ แล้วก็พยายามให้ลูกๆเขาได้รับผิดชอบว่าอันนี้เป็นของใครของใครก็ตัวเองมารับผิดชอบเลยพ่อแม่ก็อายุมากแล้ว ตอนนี้ก็70ละ ถ้าพวกเรายังให้พ่อแม่มารับภาระอยู่ก็ พ่อแม่ก็จะเหลือเวลาอีกไม่เท่าไหร่นะคะ ก็อันนี้ก็ <laughs> ตัวเองก็เริ่มมา เข้ามาพักค้างที่ในวัดช่วงเสาร์อาทิตย์ ตั้งแต่เข้าพรรษามาก็ไม่ได้ตกร่วงอะไร ก็ถือว่าก็เป็นอีกบำเพ็ญอนาคา ไปอีกระดับหนึ่ง <laughs> ซึ่งแรกๆก็อึดอัดขัดเคืองเหมือนกัน แต่ว่าพอหลังๆมาก็เริ่มแบบจิตก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้น แล้วก็เริ่มเป็นนิสัยว่าหลังจากที่ออกพรรษาก็จะปฏิบัติอย่างนี้ต่อไปอีกค่ะ ก็ประทับใจทุกท่านนะคะ ที่เอาภาระทุกๆอย่างในลานนาของเราค่ะ กราบขอบพระคุณมากค่ะ
สาธุ ถือว่า